Never let the party stop. Never let the party stop. Never let the party.
หลังจากที่เราดูภายนอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูที่ข้างในกันดีกว่าว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปจาก iPhone รุ่นก่อนๆบ้างนะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ยอุ้มจะขอรีวิวในแบบที่ยังเป็น Wi-Fi อยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อซิมมาใส่เลยค่ะ จุดหนึ่งที่จุดแรกที่อยากจะพูดถึงเลย เพราะว่าเห็นถึงความแตกต่างมากๆเลยนะคะ ก็คือในส่วนที่เป็น part ของกล้องดิจิตอลค่ะ เรียกว่าใครจะซื้อกล้องดิจิตอลตอนนี้นะคะ ก็ควรจะ น่าจะพิจารณา iPhone เป็นกล้องดิจิตอลตัวหนึ่งไปเลยนะคะ ด้วยราคานี้แล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชันอื่นๆได้ด้วย ค่ะ ก็ การถ่าย อย่างที่ทราบกันนะคะว่ากล้องของของ iPhone สี่ เนี่ย ออยู่ที่ ห้า ห้าล้านพิกเซลนะคะ ห้าเมกะ ห้าล้านนะคะ ห้าล้านพิกเซล ทีนี้ ถามว่ามันชัดมากไหม ถือว่าชัด ดีเลยนะคะ ถือว่าดีพอสมควรเลยทีเดียว และอีกส่วนหนึ่งคือ สำหรับการถ่ายวิดีโอนะคะ การ Touch Focus เนี่ย เราทำมาได้ทำมาตั้งแต่ ช่วงที่เป็น ที จี เอส อะไรอย่างนี้แล้วนะคะ แต่ว่าจุดเด่นที่มันเพิ่งมาเพิ่มตอนที่เฟิร์มแวร์ สี่จุดหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ก็คือการที่ มี เอช ดี อาร์ ค่ะ เอช ดี อาร์ เนี่ยก็คือเป็นการถ่ายรูปที่ทำให้เพิ่มความคมชัดมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะลองเป็นตัวอย่างให้ดูค่ะว่าคมชัดขึ้นยังไงนะคะ เราก็แตะหาโฟกัสแล้วกดถ่ายค่ะ ก็ถ้าเปิด เอช ดี อาร์ ไว้เนี่ยมันก็จะทำการประมวลผลช้านิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีสองรูปมาให้ดูค่ะ คือรูปแรกเนี่ยเป็น รูปที่เป็นโหมดธรรมดานะคะ ส่วนรูปที่สองเนี่ย เป็นโหมด เอช ดี อาร์ ค่ะ อันนี้จะเห็นไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวจะลองโพสต์รูปให้ดูนะคะว่า รูปมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนค่ะ ความเท่ของของ iPhone สี่ อย่างหนึ่งคือ เอ่อถ้าดูจากในภาพนะคะ ในโหมด เวลาถ่ายวัตถุข้างหน้าด้านหลังจะเบลอนะคะ ซึ่งกล้องดิจิตอลธรรมดาธรรมดาเนี่ย หลายๆตัวเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำในลักษณะนี้ได้นะคะ เอ่ออีกอย่างหนึ่งที่ เรียกว่าโอ้ iPhone สี่ น่าใช้ก็คือ อุ้มได้ยินมาหลายคนแล้ว เพราะว่าจะซื้อกันเพราะว่ามีกล้องหน้าค่ะ ก็แค่ทัชตรงนี้นะคะ ก็จะสลับมาเป็นกล้องหน้า ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะเห็นวิดีโออยู่ เอ่อ การถ่ายรูปกล้องหน้าจะไม่มีโหมด เอช ดี อาร์ นะคะ แล้วก็จะไม่มีแฟลชค่ะ แต่ว่ายังมีทัชโฟกัสอยู่นะคะ เอ่อ เราสามารถแตะได้ว่าเราจะ เอ้ย โฟกัสตรงนี้ โฟกัส โฟกัสตรงนี้ ก็จะ มันจะทำการวัดแสงให้นะคะ ก็ลองถ่ายดูค่ะ ก็ภาพที่ได้ก็ถือว่า ถือว่าเป็นในระดับ ก็โอเคนะคะ ไม่ ไม่ถึงกับแบบ โอ้ แย่จังเลยอะไรอย่างนี้ เอ่อ อย่างหนึ่ง หลังจากการถ่ายรูปแล้วนะคะ ก็ต้องมีเป็นการถ่ายวิดีโอค่ะ เรามาดูการถ่ายวิดีโอกันนะคะ อนุญาตถ่ายเป็นแนวนอน อันนี้คือถ่ายวิดีโอโดยใช้กล้องหน้านะคะ แล้วก็ มาลองดูถ่ายวิดีโอโดยใช้กล้องหน้าค่ะ ก็แค่กดถ่ายนะคะ ค่ะ แล้วก็สามารถถ่ายโดยใช้กล้องหลังได้ด้วย โดยที่กล้องหลังจะเป็นความชัดในระดับ HD นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าชัดจริงหรือเปล่า นี่นะคะ นะคะ พอถ่ายเสร็จปุ๊บ เราทำอะไรได้ เรามาลองดูที่โหมดนี้กันค่ะ อันนี้ก็คือการเป็นการเป็นโปรแกรม Playback นะคะ ก็จะเห็นเป็นไทม์ไลน์ต่างๆของกล้องของของตัววิดีโอค่ะ ค่ะ
แค่เธอกับฉัน
นะคะ พอถ่ายเสร็จปุ๊บค่ะ วิดีโอที่อยู่ในโหมดวิดีโอเหล่านี้ มันสามารถที่จะอัปโหลดขึ้น YouTube โดยตรงเลยนะคะ สามารถเลือก Send to YouTube ได้เลยทันทีค่ะ ก็คือหลังจากที่เรา sign in username ของเราแล้วนะคะ เราก็สามารถอัพได้เลยค่ะ เป็นสามารถเลือกได้ว่าเป็น HD หรือว่าจะเอาเป็นธรรมดาก็ได้นะคะ คุณภาพที่อัพขึ้นไปเป็นระบบระดับ HD เนี่ย เรียกว่าเทียบเท่ากับระดับกล้องวิดีโอเลยนะคะ
Let the party stop. Never let the party stop. Never.